สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็ไปเยียะก๋านฮับจ้างทั่วไปครับ กำลังจะเดินทางไป ยังมืดอยู่เลย เดี๋ยวเราออกไปรอนายจ้าง เขานัดมา 7 โมงครับ ก็ไปกันอยู่สี่คนนะครับ ออกไปรอข้างนอกดีกว่า ตือพร้อมไหม วันนี้บ่ติดลบ ตอนกลางวันก็ประมาณ 17-18 องศากำลังดี เดี๋ยวรอนายจ้างมาฮับกันครับ เอา หนาวดิ มาแล้วครับ มาแล้ว นายจ้างมาแล้ว 9862
จ้างมาเฮ็ดงานเพิ่นนะ
กล้องเขาก็มันเปิดกล้องนะ มันยังบ่อยู่อยู่ว่า
งานงัดตะปูไม้ครับ ขอไปทำสวนสนครับ
วันนี้ถึง 6 ล้านหัว
แล้ว
สามารถมันก็ไปมันคือนี่ก็ได้ กำลังว่า
นะ ไปอันนะ
เปิดตัวโว้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่เอาไว้
เอาพี่ดึงคืนก่อน ที่ตัดซ้ายนี่เนี่ย
เฮ้ย ตั้งใจทำงานหน่อย
ยกใส่เลยยกใส่เลยนี่เอายกใส่เลยเนี่ย เอา บ้าน
หลบเด้อ
เลี้ยง
เรียกได้บอกเนี่ย